สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ถอดแว่นดีไหมเดี๋ยว ขอลอง เออ ถอดแว่นดีกว่า <laughs> ไม่ได้ใส่คอนแทคเออวันอาทิตย์นะคะ ก็วันนี้จะมีกระเป๋าสามใบ มาให้ทุกคนช่วยโหวตหน่อย <laughs> ใช่ คือเนื่องจากว่าเอฟอยู่ช่วง less buy ใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ยก็แต่มัน less buy แต่กิเลสมันไม่ได้ less ไปด้วยไง เออ เข้าใจปะเออ ฉะนั้นน่ะ ความอยาก ความแบบ โอ้อยากซื้อ เห็นอันนั้นสวย อันนี้สวย อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าพอเราอยู่ในช่วง less buy เนี่ย เราจะแบบเก็บแต้ม เออ ซื้อทุกใบ มันก็ใช่เรื่องถูกปะ เออ มันก็จะไม่เข้าคอนเซปต์ less buy นะคะ ฉะนั้นวันนี้จะมีกระเป๋าสามใบ สามเหตุผลมาให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อย เออ ว่าแบบยังไงดีนะ <laughs> จริงๆก็แอบมีอยู่ในใจแล้วแหละ แต่ว่ามันก็นะ เอาให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อยเออ เผื่อใครมีมุมมองที่แตกต่างนะคะ ซึ่งเอฟอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสามใบจะต้องแบบว่าเอ่อมีรูปใน iPad เพื่อดูทำไมนะ ก็ <laughs> นั่นแหละ ใบแรกเป็นใบที่แบบมีความรู้สึกว่าเหมือนกลืนน้ำลายตัวเองนิดนึง <laughs> เออ เพราะว่าเคยแบบว่าทำคลิปบอกว่าแบบเฮ้ยจะซื้อดูก่อนนะ แล้วก็แบบเออมันแบบเป็นหนังแท้ไหมเป็นหนังผสมหรือเปล่า พี ยู หรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็คือน้องคนนี้นี่ ก็คือ Chanel ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะทุกคนใช่เออคือเป็นคนมีความรู้สึกช้าเอาจริงๆเอฟเป็นคนมีความรู้สึกช้า ถ้าเห็นอะไรในครั้งแรกเอฟจะยังไม่ชอบทันทีเออจะมีความรู้สึกว่าอ๋อเหรอเออเออสวยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออสักพักหนึ่งจะเริ่มแบบเออเริ่มแบบรู้สึกว่าแบบชอบมากขึ้นเออเริ่มรู้สึกอินมากขึ้นจนณวันนี้ก็คือรู้สึกอยากได้ Chanel ยี่สิบสอง <laughs> หลังจากที่แบบไม่เคยชอบเลยแล้วก็เคยทำคลิปด้วยว่าแบบฝรั่งเขาสงสัยกันว่าแบบเฮ้ยหนังมันลอกลอกออกมาแล้วมันเป็นสีขาวมันใช่หนังแท้ไหมนะอะไรเงี้ยทุกคนน่าจะพอจำได้อยู่ นะคะก็แต่ว่าหลังจากนั้นเอฟก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็นทรงที่น่ารักดีเนาะแล้วเอฟก็แบบเออแอบชอบกระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะขึ้นไลฟ์สไตล์เปลี่ยนอยากได้กระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะขึ้นไปได้ทุกที่แล้วก็ยังอยากได้ความเป็นแบบ Chanel อ่ะเออมันเป็น favorite brand อ่ะเออเป็นแบรนด์ที่เราชอบที่สุด นะคะก็เลย เออเคยก่อนหน้านี้ก็เคยซื้อ Chanel สิบเก้า มาใช้แล้วก็แบบแอบไม่ค่อยเข้ากับเขาเรียกอะไรอ่ะมีติดตรงนั้นนิดหน่อยตรงนี้นิดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเออยี่สิบสองก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าลองนะคะน่าสนใจนะเพียงแต่ว่ามันก็ราคาสูงเออคือยี่สิบสองเนี่ยยังแตะ สองแสน อยู่เลยนะคะถ้าเกิดสภาพดีๆใหม่ๆหน่อยนะแต่ว่าถ้าเป็นมือหนึ่งก็คือ สองแสน กว่าก็คือไม่เอาอยู่แล้วแน่นอนนะคะเออแล้วทีเนี้ยตัวที่เอฟอยากได้ก็คืออยากได้สีดำด้วยทุกคนเออพอเป็นสีดำปุ๊บราคามันก็จะแข็งใช่ปะล่ะเออราคามันก็จะสูงก็เลยรู้สึกว่าแบบอืมก็อยากได้นะแต่ว่าแบบมันจะคุ้มราคาไหมนะเออเอามาสะพายแบบลุยๆได้ลุคเซอร์แต่เป็นแสน มันก็แบบรู้สึกแปลกๆนิดนึงเออนะคะแต่ว่าเอ่อ key ของ F กับตัว ยี่สิบสองเนี่ยคือ F อยากได้กระเป๋าที่แบบสะพายแล้วมันไม่เกะกะเออมันไม่เหมือนกระเป๋าทรง tote ทั่วไปอย่างเช่นแบบ Goyard Saint Louis หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป้ะที่สะพายแล้วมันจะแบบยื่นหน้ายื่นหลังอะทุกคนเออต่อให้มันแบบหุบเข้ามาได้ก็จริงแต่ว่าทรงจริงๆของมันก็เป็นทรงแบบกลางๆออกอ่ะอืมแล้วทีเนี้ยพอเนี้ยยี่สิบสองมันก็เลยเป็นทรงที่แบบเห่อห่อห่อเข้ามานิดนึงสะพายแล้วดูแบบไม่ได้เกะกะมากขึ้นรถไฟฟ้าก็ดูแบบไม่ต้องระวังมากหรือควรระวังดีเพราะยังไงมันก็ไปไปเป็นแสนอยู่ดี ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอันเนี้ยก็เลยแบบลังเลอยู่แบบอืมยี่สิบสองนี่ก็สวยอยู่นะเออชอบความแบบว่าสีดำมีเขียนคำว่า Chanel เออมันก็เท่ดีหรือแบบสีขาวควรไหมไม่ควรสีขาวหรอกมั้งเออแต่ว่าแค่รู้สึกว่าสีขาวแล้วแบบตัวอักษร Chanel เป็นสีดำอะก็สวยนะคะก็เป็นใบแรกนะคะที่รู้สึกว่าแบบเอออยากได้นะยังไงดีดีไหมเออแล้วสักทีดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะใบแรกนั่นเองนะทีนี้ใบที่สองก็เป็นอีกอันนึงที่ ไม่ได้เหนือความคาดหมายสำหรับ F เออแต่ว่ามันมีสไตล์ที่เปลี่ยนไปนิดนึงเออนั่นก็คือนี่เป็นน้อง Balenciaga City นะคะซึ่งเป็น City ตัวแบบตัวปกติที่ไม่ใช่ตัวมินิอะทุกคนตัวสามสิบหกเซนน่ะเออนะก็จริงๆอะถ้าเกิดใครตาม F มา F มี Balenciaga ค่อนข้างหลายใบเนอะเมื่อก่อนนะคะก็จะมีตั้งแต่มีรุ่น Work นะมีเอ่อรุ่นอะไรนะ Part Time ก็เคยมีสีเขียวนะคะ City นี่ก็เคยมีแต่มีเป็นหมุดใหญ่นะตอนนั้นเหมือนกันอารมณ์เดียวกันซื้อมาตั้งใจจะเอามาใช้แบบว่าเออสะพายขึ้นรถไฟฟ้าไปออฟฟิศอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ทีเนี้ยพอตอนนั้นนะชอบหมุดใหญ่เพราะรู้สึกว่าหมุดเล็กอ่ะมันแบบ มันไม่โดดเด่นเออมันไม่ใช่เราอย่างเงี้ยนึกออกปะเออนะแล้วก็ปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมุดใหญ่ก็คือมันหนักไงทุกคนเออใช้ต่อเนื่องกันสองวันก็คือปวดไหล่แล้วนะคะฉะนั้นตอนนั้นก็เลยขายไปแล้วก็แบบหมุดเล็กก็มันดูแบบไม่โดดเด่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็แอบรู้สึกว่าแบบเออมันก็ดูเซอร์ดีนะมันดูแบบเออถ้าเกิดเป็นสีแบบเหมือนอันเนี้ยที่เอฟอยากได้สีม่วงเออหมุดเล็กก็ดูสวยดีหรือแบบเป็นสีอ่อนสีชมพูสีเหลืองแล้วหมุดเล็กที่มันเป็นแบบสีดำอย่างเงี้ยเออก็ดูโดดเด้งอยู่นะอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็อยากได้ความน้ำหนักเบาของมันความแบบคล้องแขนก็ได้ความแบบสะพายไหล่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออหรือจะหาตัวต่อของสายเนี่ยคือถ้า F ซื้อ F จะซื้อรุ่นวินเทจเออนะสายมันก็จะสั้นใช่ไหม ถ้างานถ้าเกิดสมมติจะ cross body ก็คือต้องหาตัวต่อสายซึ่งมันไม่ได้หายากขนาดนั้นทุกคนเดี๋ยวนี้มีมีขายเยอะแยะอืมก็กะว่าจะหาตัวต่อสายมาแล้วแบบสะพายเป็น cross body แบบเตอร์เตอร์หน่อยเออก็ดูแบบน่าสนใจดีนะคะแต่สิ่งที่ยากสำหรับเอ่อ Balenciaga City ตอนนี้เนี่ยก็คือความที่แบบอายุมันเยอะกระเป๋ามันเป็นกระเป๋าที่อายุเยอะแล้วนะคะเป็นสิบกว่าปีแล้วมันจะหาสีสวยๆหาสภาพดีๆค่อนข้างยากทุกคนเออช่วงนี้พยายามตามอยู่เออมีมีสิทธิ์ที่แบบว่าถ้าเกิดเจออันนี้ก่อน ถ้าเจออันนี้ก่อนคนอื่นก็อาจจะเอาก่อนนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ตามอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าแบบไม่เจอที่มันแบบสเปคใช่อ่ะ เออแบบสีได้ คือเคยเจอสีออกแดงอมชมพูใช่ไหม แต่เอฟก็รู้สึกว่าแบบใช้เป็น everyday bag ไม่ไหวว่ะ เอาจริงๆ <laughs> จะแบบสะพายไปออฟฟิศแล้วแบบแดงอมชมพูทุกวันก็ไม่ไหวนะคะ ก็เลยอยากได้สีที่มันแบบว่า เออเป็นแบบ soft ๆลงมานิดนึง เออ สีม่วง สีชมพูอ่อน เออ ซากุระอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบสีเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบคือพื้นฐานไม่ได้เป็นคนชอบสีแดงด้วยไง เออ ก็เลยรู้สึกว่า ช่วงเนี้ยพยายามตามหาอยู่แต่ยังไม่เจอเนื้อคู่สักทีนะคะสำหรับ Balenciaga City คิดว่าเป็นใบที่แบบเออ ก็ค่อนข้างเป๊ะนะ เพราะว่าเออหนึ่งเอฟชอบ Balenciaga มาตั้งนานมากแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็สองก็คือยังไม่เคยลองหมุดเล็กเออสามก็คือมันเป็นไซส์ City สามสิบหกเซนนะทุกคน ไอพง iPad ของอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใส่ได้แบบว่าใส่ได้แน่นอน เออ แล้วก็พอเป็นหมุดเล็กก็น้ำหนักก็ไม่หนักด้วยนะคะ ก็เลยแอบรู้สึกว่าแบบเออจริงๆมันเป็นรุ่นที่ perfect มากเลยสำหรับช่วงนี้ ราคาก็ไม่แพงเวอร์ด้วยนะคะ ก็สภาพสวยหน่อยก็หมื่นกว่าบาทก็น่าจะมี แต่ตอนนี้หาไม่ได้ไง <laughs> ยังไงดี เออ หาไม่ได้สักทีนะคะ ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่รู้สึกสนใจ แล้วถ้าเกิดเจอแบบน่ารักน่ารักอาจจะสอยมาได้ก่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้ใบสุดท้ายเป็นใบที่ เป็นแบรนด์ที่ชอบ แต่ว่าเป็นใบที่ไม่เคยชอบ <laughs> จนวันหนึ่งเหมือนกันเหมือน twenty-two อ่ะเหมือนกันเออไปเห็นเพื่อนใช้ เห็นเพื่อนใช้สองสามครั้งแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้น่ารักดีเนาะ <laughs> นั่นก็คือน้องคนนี้เป็น Goyard Mini Anjou นั่นเองนะคะ เออ <laughs> ใช่ ก่อนหน้านี้ไม่เคยชอบเลยทุกคน ก่อนหน้านี้ก็จะแบบไม่นะฉันจะชอบ Saint Louis ไม่นะฉันจะชอบตัวเออ Verrine Wallet เออที่แบบว่าอยากได้แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เออแล้วก็ Plume ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ไม่เคยชอบรุ่นนี้เลยนะแล้วก็อย่างที่บอกไปเห็นเพื่อนใช้ แล้วก็แอบไปดูรีวิวมากรุบกริบกรุบกริบนะคะ ก็ได้เห็นว่าเออฟังก์ชันมันก็ดีใส่ iPad แนวตั้งได้ถึงแม้มันจะยื่นขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้แบบคือเวลา F ใส่ iPad อะ F จะเขาเรียกอะไรใส่เดินทางเสร็จแล้วก็เอาไปใช้เออคือไม่ได้ใส่ในกระเป๋าอันนั้นไปตลอดนะคะ ฉะนั้นน่ะวันที่ F แบบเดินทางเยอะๆไปข้างนอกอะไรเงี้ยบางที F ไม่ได้พกอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่มันยื่นขึ้นมาข้างบนน่ะมันก็จะไม่ค่อยกระทบกับไลฟ์สไตล์ของ F เท่าไหร่ นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็นแบรนด์ที่เราชอบนะแล้วแอบอยากได้สีเนี้ยสีน้ำเงินเนี่ยเออสีน้ำเงินอ่อนอะสีน้ำเงินสดแต่ทุกคนเนี่ยคือเป็นสีที่ F อยากลองมาอยู่แล้วเออ F อะตอนนี้เอฟมีสีเทาอยู่ใช่ไหมคะ ตัว Saint Louis ของเอฟเป็นสีเทาแล้วก็อยากได้สีแปร่นๆสักหนึ่งอันเออระหว่างสีนี้สีน้ำเงินกับสีเหลือง ก็แบบลังเลอยู่ยังไงดีนะ แต่ว่าถ้าซื้อ Saint Louis ใบใหญ่เป็นแบบสีน้ำเงินสีเหลืองก็กลัวแบบมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบเด่นไปเออกลัวมันแบบไม่คุมโทนใดๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะซื้ออังจู จะซื้อสีสดๆเออสีน้ำเงินสีเหลืองอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็แอบคิดว่าราคามันแรงเออด้วยความที่ข้างในมันบุด้วยหนังนะคะก็ราคามันค่อนข้างแรงแรงกว่าเซนต์หลุยตอนนี้ที่เห็นราคาถูกสุดในท้องตลาดก็ประมาณแบบ แปดหมื่น กลางๆเออ แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นห้า อย่างเงี้ยนะคะก็ คือถามว่าจะบินไปซื้อเองเหรอก็ไม่อยากคาดหวังแล้วไงเออกับโกยาดอะมันยากทุกคนมันแบบคือตามหาเหนื่อยอะก็เลยรู้สึกว่าถ้าซื้อถ้าไม่ได้ไปเที่ยวเมืองนอกในช่วงนี้หรือใกล้ๆนี้ก็อาจจะแบบซื้อร้านหิ้วไปเลยให้มันจบๆไปเลย <laughs> ซื้อก่อนได้ใช้ก่อนเออใช้เงินแก้ปัญหาใดๆนะคะก็เป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่าโอ้น่าสนใจนะแล้วไปดูรีวิวมามันถือก็ได้คล้องแขนก็ได้สะพายขึ้นไหล่ก็ได้อย่างเงี้ยทุกคนมันค่อนข้างแบบ ใช้ได้หลากหลายโอกาสเออแล้วก็กระเป๋าทรง bucket ที่มันเป็นทรงแบบเนี้ยมันก็จะเขาเรียกใส่ของได้เยอะด้วยเออน้ำหนักไม่หนักด้วยนะคะก็เป็นอีกอันนึงที่ เอฟ สนใจอยู่ยังไงดีอะทุกคน <laughs> ช่วยเลือกหน่อยเด้ <laughs> ช่วยเลือกหน่อยเซ่เออคือใน list สามใบเนี้ย F มีโควต้าให้ตัวเองซื้ออะแค่ใบเดียวเท่านั้นเออจะต้องเลือก the best เออเลือกแบบว่าผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะก็ นั่นแหละเลยยังไม่แน่ใจเหมือนกันเออฟังอย่างเงี้ยเหมือนแบบ บาลองน่าจะมาก่อนไหมเออแต่ว่ามันหาไม่ได้สักทีแต่อังจูก็ดี ยี่สิบสอง ก็เป็นอะไรที่แบบเอ้ยเป็นชาแนลสไตล์ที่ไม่เคยใช้มาก่อนเออก็น่าสนใจไปหมดเลยทุกคนช่วยโหวตหน่อยว่าแบบอันไหนดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้มาเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะก็เป็นสามใบที่อยากได้ในช่วงนี้ในช่วง less buy แต่กิเลสมันไม่ less <laughs> กิเลสก็คือพุ่งพุ่งพุ่ง นะคะก็ประมาณนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยมาคอมเมนต์ด้วยว่าควรจะอันไหนดีเออเคยใครเคยใช้อันไหนแล้วดีไม่ดียังไงก็มาบอกกันได้นะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ